แวะชมแวะเลือกก่อนได้ครับสวัสดีครับ คิดตังค์แคชเชียร์ลูกค้าแล้วก็ออกขนมอบขนมเนยสดทำ messy bun ออกทำ sand waffle ทำครีมโคเด็กพร้อมกันเสร็จทุกอย่างออกเรียบร้อยเผื่อลูกค้ามาก็ไม่ต้องกังวลว่าจะเอาขนมช้าครับวันนี้ออกขนมเสร็จเรียบร้อยคิดตังค์ตามปกติสบายครับ ออกจากบ้านตั้งแต่แปดโมงครึ่งก่อนเข้าเก้าโมงครึ่งแต่จักรยานแล้วก็เร็วครับผมถนนก็ระวังรถอยู่ด้วยครับผม สวัสดีครับผมชื่ออานิก Mekphatthanakit ครับชื่อเล่นชื่อซาโต้ครับผมทำงานฝ่ายขายเกี่ยวกับคิดตังค์ให้ลูกค้าแล้วก็ออกขนมเสร็จหมดแล้วที่เหลือก็เตรียมผ้าเตรียมที่คีบเช็ดถาดเสร็จแล้วก็ให้บริการลูกค้าตลอดครับ กระเทียมชีสอยู่ข้างหน้าครับ อันดับหนึ่งคือมันฝรั่งนี้ครับอร่อยครับไปฝึกที่ APCD มาครับผมฝากทำขนมเลยแล้วก็คิดแคชเชียร์เลยคิดตังค์ลูกค้าก็ใช้บัตรสมาชิกสแกนทำแต้มคะแนนลูกค้าทุกอย่างได้บวกแต้มคะแนนลูกค้าทุกอย่างครับบัตรเดบิตบัตรเครดิตจ่ายได้หรือว่าเป็นสแกน คิว อาร์ code ได้ครับทุกอย่างครับไม่ยากครับผมต้นเริ่มทำได้ครับเพราะดูแลดีแล้วต้องทำงานเยอะดีครับผมพอสอนงานเรื่องเรื่องขนมออกขนมเนี่ยต้องทำได้ครับผมเรียบร้อยครับ
ที่ร้านเนี้ยเข้าใจน้อง พนักงานทุกคนเข้าใจว่าเออน้องเป็นอย่างนี้ เราก็ต้องใจเย็นๆ ต้องค่อยๆบอกน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ การที่ซาโต้เขาสามารถทำงานได้ คือเขาอะได้รับการฝึกมาจากโครงการของ APCD เขาบอกว่าโต้เรียนมาจากที่นั่นนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะพูดถึงตลอด แล้วก็หนูว่าพ่อแม่เขาน่าจะแบบใส่ใจมากๆเลยแหละ เขาถึงเก่งขนาดนี้ น้องจะมาตรงเวลาทุกอย่างจะเป็นระบบเวลาเป๊ะๆเข้างานจะไม่สาย เราสั่งอะไรก็จะได้อย่างนั้นเลย คือทำตามคำสั่งเราทุกอย่าง การที่น้องเป็นเด็กออทิสติกอย่างเงี้ยนะคะ คือเขาจะทำอะไรเป็นระบบมีประสิทธิภาพ
หกสิบแปดบาทครับ รับหนึ่งร้อยบาทครับ
หน้าที่หลักของน้องก็จะเป็นคิดเงินลูกค้าค่ะ เข้าแคชเชียร์ แล้วก็ช่วยจัดเรียงสินค้าติดป้ายราคา ราบรื่นค่ะ ก็คืออย่างตอนเช้าเนี่ยไว้ใจได้เลยว่าเขาสามารถเปิดร้านเองได้ทำขนมออกมาได้จัดเรียง shelf ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไว้ใจ <laughs> ลูกค้าส่วนใหญ่ทราบว่าน้องเป็นเด็กออทิสติก ลูกค้าเขาก็เข้าใจนะคะ น้องจะอธิบายเยอะ ลูกค้าเขาก็โอเค
สวัสดีครับเชิญวางถาดครับ ขอบคุณที่ไม่รับถุงครับเดินทางมาก็ปั่นจักรยานมาครับผมไม่กิโลเดียวก็ถึงครับออกจากบ้านแปดโมงครึ่งก่อนเข้าเก้าโมงครึ่งก็ถึงครับก่อนเวลาตั้งแต่สามนาทีสี่นาทีห้านาทีก็ถึงครับ มาคนเดียวครับผมแม่เขาไม่ห่วงแม่เขาให้ต้องมาคนเดียวได้ครับผมเข้าเก้าโมงครึ่งแล้วก็เปิดร้านแล้วก็เอาที่คีบออกมาเต็มพร้อมแล้วก็เปิดเครื่องครับผมแล้วก็เปิดไฟหมดทุกอย่างครับมีซื้อน้ำลมมากินไว้เอาไว้ตอนเวลากินกลางวันกินข้าวกลางวันนะผมเราหิวน้ำผมเต็มพร้อมครับผม
これはですね、逆にあの健常者とか障害者とか関係なしに、あのショップ工場の現場で働いてくれてる人たちが、その個人的にあの成長してくれる、成長してもらえるようにどういう職場を提供するかっていうのがうちの会社の、あの仕事なんで、でそういう意味ではあの佐藤さんのように実際に自分が職場で自分の居場所を見つけて、そこで仕事をして、で、えー、生活の、えー、糧となる給料ももらって、家族の人たちを養ったりとか、まあ、あの家族の人たちと一緒にあのより良い生活ができるようになるということは非常にありがたいことです。
เราเชื่อว่าน้องทำได้ค่ะ แค่เราต้องเข้าใจเขาใจเย็นกับเขานิดนึง ฝึกฝนเขาไปเรื่อยๆอะค่ะ ยังไงน้องเขาก็ต้องทำได้ ทุกคนสามารถทำได้หมดค่ะ ใช่ค่ะ ทุกคนมีศักยภาพในตัวเองหมด สามารถทำได้
แม่ว่าโอเคครับภูมิใจเราครับผมเพราะตอนทำงานได้เงินเยอะเลี้ยงตัวเองได้ครับผมภูมิใจครับผมเพราะทำงานดีที่สุดครับ ต้องให้แม่เดือนละสามพันเท่ากับค่ากับข้าวกับกินวันนะผมต้องห่อข้าวจากแม่ห่อให้ครับผมต้องห่อให้เวลาข้าวโต๊ะข้าวให้แม่สามพันบาท ห่อข้าวกับข้าวต่อวันครับ ไม่ซื้อกินเองว่าเพราะว่ามันแพงครับผมประหยัดครับผม ตอนเราเก็บเงินเอาไว้ผมจะได้มีบ้านอยู่ยังไม่ได้จองครับยังไม่ได้เก็บตังค์ก่อนถ้าเก็บตังค์ก่อนจะจองครับอยู่คนเดียวได้ตัวเองครับผมแต่ว่าตอนซักผ้าก็มาหาแม่มาซักผ้าที่บ้านแม่ครับผม ก็ประมาณสองสองสามคนครับลูกค้าประจำเขาชมเขาชมว่าโต้ยอดเยี่ยมมากดีใจครับผมทำงานได้เสมอครับ ขอให้ทุกคนสู้ๆครับขอให้ทุกคนปลอดภัยครับ